ชุมชนบ้านท่ามะขาม เป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถี อยู่ในตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีมนต์เสน่ห์ให้น่าค้นหา ประชากรที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง บ้านท่ามะขามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดป่าท่ามะขาม กลุ่มทอผ้ากะเหรี่ยง ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์วัฒนธรรมหมู่บ้าน ลานกางเต็นท์ โฮมสเตย์ แต่หนึ่งในสถานที่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ ตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดโอ๊ะป่อย เป็นตลาดที่เป็นจุดศูนย์กลางทางวัฒนธรรมระหว่างชุมชนกับนักท่องเที่ยว โอ๊ะป่อยเป็นภาษากะเหรี่ยง หมายถึง พักผ่อน บรรยากาศในตลาดมีความร่มรื่นปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ เหมาะแก่การพักผ่อน ตัวตลาดอยู่ติดลำน้ำภาชี มีน้ำไหลผ่านตลอดปี ตลาดแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน วัด โรงเรียน และส่วนราชการ เพื่อต้องการสร้างรายได้ให้ชุมชน และช่วยเหลือชุมชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งมีไฮไลท์ประจำตลาดคือ การตักบาตรพระล่องแพยามเช้า ที่นี่มีการจำหน่ายอาหารพื้นถิ่น เช่น ข้าวแดกงา ข้าวห่อกะเหรี่ยง อีกทั้งมีสินค้า OTOP สินค้าเด่นดังจากอำเภอรวมเข้าด้วยกันในตลาดแห่งนี้ ซึ่งการมีประเพณี วัฒนธรรม ภาษา การแต่งกาย อาหารพื้นถิ่น ทำให้ตลาดแห่งนี้ดูมีเสน่ห์และน่าหลงใหล ชุมชนแห่งนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ คือวัดป่าท่ามะขาม เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เป็นที่ประดิษฐานของพระมิ่งมงคล และมีรอยพระพุทธบาทจำลองให้สักการะเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล บ้านท่ามะขามยังมีกิจกรรมที่เปิดสอนให้กับนักท่องเที่ยว เช่น การทอผ้าของกลุ่มกะเหรี่ยง การทำข้าวเหนียวแดกงา ที่เป็นอาหารท้องถิ่นดั้งเดิม มีรสชาติหอมอร่อย กิจกรรมหัตถกรรม ชุมชนได้มีการนำไม้ไผ่ลวกที่เกิดจากป่าในท้องถิ่น นำมาทำเป็นเครื่องจักสาน อีกทั้งมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้เรื่องสมุนไพร อาหารพื้นถิ่น การขยายพันธุ์พืช ให้สำหรับผู้ที่มาศึกษาดูงานและผู้ที่สนใจ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน และการได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆ รวมเข้ากับภูมิปัญญา วัฒนธรรม ประเพณี ความใจดีและความน่ารักของคนในชุมชน ทำให้บ้านท่ามะขาม ชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีแห่งนี้ เป็นชุมชนที่เชื่อได้ว่า ใครมาแล้วจะต้องหลงรัก